ฟังคำตอบนะจูเนียร์อยากทำอะไรที่สุดในชีวิต
เออจริงๆผมแค่อยากดูแลที่บ้านได้ครับดูแลพ่อแม่ได้ด้วยด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายคนเดียวด้วยฮะก็เลยแบบ
คิดมาตลอด
เหมือน ใช่คิดมาตลอดตั้งแต่เด็กแหละฮะ
แล้วคุณอ่ะคุณอยากได้อะไรจริงๆในชีวิตเท็ด แรกสุดเลย
จริง ๆ ความฝันที่ผมมีแต่เด็กคือการที่ได้อยู่บนเวทีครับ
โอ้เหรอ
ที่ที่มีแต่เด็กเลยครับ คือตอนนั้นผมเรียนวิศวะ แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปแบบฝึกงานตามแบงก์ตามโรงงานหรือหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างเลยครับ แล้วมันเป็นช่วงที่เราต้องใกล้จะทำงานแล้วตอนนั้นประมาณปีปีสองปีสามครับ
อ๋อ
เหมือนเรากลับมาถามตัวเองว่าเอ้ยจริง ๆ เราอยากทำอะไร เพราะเราไม่ enjoy กับการทำแต่ละอย่างเลยอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ย้อนกลับไปแบบคิดแบบ เออจริง ๆ เราอยากทำสิ่งเนี้ยเราก็เลยลองดู แล้วพอได้ลองปุ๊บก็รู้เลยว่านี่คือใช่เราก็เลือกที่จะ
นี่คือใช่นี่คือสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยแต่มันใช่ใช่ไหมมาแบบเดียวกันนะความรู้สึกจริงๆมันอาจจะไม่ได้มาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วภูมิอ่ะ
ของผมจริงผมชอบสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กเลยอะครับใช่คือคือเรารู้สึกว่าเราเราตอนเด็กเราดูทีวีบ่อยเราดูหนังบ่อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากไปอยู่บนนั้นบ้างอยากอยู่บนเวทีบ้างอยากอยู่ได้แบบนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลย
เหรอ เออ บ้าไปแล้วจริงเหรอ
จริงจริงครับจริง
จริงเหรอ
จริง
ไปเห็นเขาอย่างนี้ก็เออฉันอยากจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ตั้งแต่เด็กเลยครับแล้วก็ก็เดินตามความฝันตัวเองตลอดอย่างเงี้ยครับแบบมีงานอะไรให้ไป
เหรอ
cast ก็ไป cast หมดอะไรเงี้ยใช่
เออ แล้วแล้วเราหัดเต้นอะไรอย่างนี้หัดงี้มาตั้งแต่กี่ขวบ ตอนตอนเด็กๆเลยมีภาพอย่างนี้ไหมเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ครั้ง
มี
มีเหรอมีมีด้วยเหรอ
มี มีครับจริงๆก็แบบ
จริงเหรอ
จริงครับจริง
งานโรงเรียนงานอะไรถ้ามีโอกาสขึ้นเราก็แบบจะพยายามขึ้นให้ได้มากที่สุดเพราะเราเราชอบอะครับ
เฮ้ยเธอบ้าจริงๆว่ะ
เราชอบชอบ
เฮ้ยโอ้ดีดีดีแล้วก็เลยไล่ตามความฝันเพราะฉะนั้นคำว่าเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าไม่สู้สำหรับเธอ
ครับ มันเหนื่อยไหมมันมันก็แค่เหนื่อยกายอะครับแต่หมายถึงว่าแบบเราด้วยความอยากของเราอะมันเลยรู้สึกว่าแบบเหนื่อยก็คือหลับตื่นมาก็หายเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยใช่
อืม อืมเธอเธอเรียนอะไรเธอเรียนอะไร
ผมจบนิเทศครับ
นิเทศอ่ะนิเทศที่ไหน
ครับ เออมรังสิตครับ
มอจบนิเทศนะคนนี้วิศวะนะนี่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 คนนี้จบวิศวะจบจากที่ไหนวิศวะ
อังกฤษครับ
อังกฤษ เจนนี่จบอังกฤษนะแล้วคุณคุณ
นิเทศจุฬาครับ
นิเทศจุฬานู่นไปนู่นบ้างแล้ว nice nice
ครับผม
เป็นไงอะ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ไหน
มสวปีสามครับ
เออ
ภาพยนตร์
คณะภาพยนตร์
ครับผม
จริงๆเมื่อกี้เราถามคำถามเดียวกันอะถาม ไนท์จะตอบว่ายังไง
จริงๆถ้า
อะไรคือความฝันมาตั้งแต่เด็กหรือ
ตั้งแต่เด็กไม่มีความฝันครับ
เออ
เพราะเพราะว่า
เออหน้าเธอก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่
หน้าเธอเขาไม่น่าจะเป็นคนมีความฝันเลย
คือคือคือเราแบบมีโรคประจำตัวเราเป็นหอบแล้วเราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เราออกข้างนอกไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยครับใช่
จริงๆ อ๋อ เฮ้ย
จนแบบเออเราไม่มีเพื่อนเพราะว่าเราไม่ได้เข้าสังคมตั้งแต่เด็ก
เออ
เราก็เลยไม่มีความฝันเราก็คือคิดว่าเราอยากเรียนไปเรื่อยๆเรียนจบให้สูงเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เป็นหมอเลยเหรอ
ก็เหมือนแบบคน
เพราะเพราะตัวเองเป็นหอบไงต้องรักษาตัวเองได้
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเหมือนแบบคนปกติทั่วไปเลยแบบเอออยากเป็นหมอมีเงินทำงานเลี้ยงพ่อแม่ได้ปกติอะไรเงี้ยจนกระทั่งเราได้แบบ
อ๋อ อ๋อ
ได้มาลองเต้นดูคือพ่อแม่ก็แบบให้เราเล่นกีฬาฟุตบอลว่ายน้ำเทควันโดทุกอย่างแต่ว่าก็ไม่หายครับหอบ
เออ เออ
จนแบบได้มาลองเป็นชมรมแบบบีบอยอะไร
เออเออเออ
<laughs> ใช่ของของโรงเรียนแล้วก็ เออเราก็ชอบมันมันก็แบบ
แล้วหายเหรอหอบอ่ะ
สนุกดีแล้วก็เหมือนเหมือนเราสนุกจนแบบมันมันลืมว่าเราเป็นหอบอะครับใช่
เฮ้ย
ใช่
มีด้วยโรคแบบลืมว่าเราเป็นหอบ
นั่นดีครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่มันหาย
ใช่ใช่จนถึงตอนนั้นจนอายุสิบเอ็ดอะครับเราก็เต้นมาเรื่อยๆจนเราก็รู้ว่าเราชอบที่อยู่บนเวที
อืม
มากๆอะไรเงี้ย
โอ้โหให้ดูเลยท่านผู้ชมดูเลยฮะผมผมอยากให้ดูแล้วนึกตัวเองนะเด็กๆดูแล้วนึกตัวเองว่าเราคือใครกำลังจะทำอะไรอยู่หรือเราเป็นอะไรอยู่ในตอนนี้แล้วเราจะเป็นยังไงต่อไปเออวินอ่ะ
ทางนี้เลยครับตั้งแต่แรกเลยครับ
เอาเลยเหมือนกันเลย
ใช่ครับรักดนตรีมากๆครับรักตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าเราเกิดมาเราเป็น
อืม
Tourette Syndrome โรคติกอะครับ
เหรอ
ใช่แล้วมันมันเป็นโรคที่ไม่หายครับแบบอยู่ดีผมก็คุยกับอาต่อยแล้วอาจจะแบบอึ๊บอึ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อเหรอ
ใช่ผมเป็นตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดนตรีเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมหายจากโรคนี้ผมเลยรักมันเข้าเส้นมากจนคิดว่าชีวิตนี้ก็อยากจะอยู่กับมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมอยากไปกอดคุณเลยคุณรู้ป่ะ
ใช่
ผมอยากไปกอดคุณเลยจริงๆ มันไม่ง่ายเลยนะกับโลกนี้
อืมไม่เลยครับ
ชีวิตมันไม่ง่ายเลย แล้วมันไม่ง่ายเลยกับเพื่อนฝูงด้วยถึงไหมมันไม่ง่ายเลยกับคนที่ไม่รู้จักเรา มันยากมากๆมันมากๆแต่คุณผ่านมันมาได้อะ
มากๆครับ
แล้วคุณยังกล้ายอมรับด้วยว่ามันจะยังอยู่อะแต่ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่อะ
ใช่ครับ คือทุกวันนี้ถ้าเครียดหรืออะไรมันก็มันก็ยังอยู่อะครับมันก็จะแสดงอาการออกมาเมื่อไหร่ก็ได้แค่ว่า ดนตรีมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไม่มันไม่ออกมาครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหสุดยอดจริงอะ เฮ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดมิออนอะมิออน
ครับจริงๆผมรู้สึกโชคดีเพราะว่าผมผมค่อนข้างเกิดมากับครอบครัวที่สบายครับผมไม่ต้องพยายามอะไรมากตั้งแต่เด็ก
ใช่ ใช่นี่
เหมือนเรา
รวยซะขนาดนั้น
<laughs> เหมือนเราเราลองเตะฟุตบอลอะเราไม่ชอบเราก็เลิกแล้วเราเล่นบาสเราไม่เก่งเท่าคนอื่นเราก็เลิก
เออ เลิกเออ
เราทำอะไรเราก็เลิกแต่พอ ผมมาค้นพบ เอ่อศิลปินศิลปินที่ผมชอบ บี ที เอส ครับผมผมรู้สึกว่า
เออ
ผมอยากทำกับสิ่งนี้ผมอยากตามรอยเขาอยากสร้างทางของตัวเองที่ มันเหมือนเป็นความฝันที่มันเกิดขึ้นในตัวเองเมื่อเราได้เห็นเขาอะครับผม
อันนี้เป็นอันเดียวที่ไม่ได้คิดอยากจะเลิก
ใช่
อันอื่นๆมันทำไปแล้วมันอยากเลิกไงแต่พอดู บี ที เอส แล้วมันมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นอันเดียวที่ฉันไม่อยากจะเลิกฉันจะต้องไปให้สุดให้ได้ วงทั้งวงเนี่ยนะที่อยู่ตรงนี้นะครับต้องรอคิวคนคนเดียวนะครับท่านผู้ชม รอคิวใครครับรอคิวอีตามิวออนเนี่ยครับถูกไม่ถูกพวกเรา
เออน้องไม่เรียนด้วยครับ
นั่นไงเพราะน้องมีเรียนเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่ที่จุฬาครับผม
คณะ
ใช่ครับ
คณะ บี บี เอ ครับผม
บี บี เอ นี่มันคือ
คือการบัญชีและพาณิชยศาสตร์ครับ
ครับเพราะฉะนั้นต้องรอว่าเข้าคลาสตอนไหนออกคลาสตอนไหนแล้วถึงจะได้มาซ้อมถึงได้อะไรกัน
ใช่ครับ
พวกคุณทนได้เหรอ
จริงๆมันเป็นการจัดสรรเวลามากกว่าครับใช่คือเราไม่เหนื่อยหรอกแต่น้องจะเหนื่อยมากกว่าที่แบบต้องเรียนด้วยแล้วต้องมาซ้อมด้วยอย่างเงี้ย
เหรอ เออ เออเออเฮ้ยจูเนียร์สมเป็นหัวหน้าวงว่ะ
ใช่ครับ อ่ะครับ
พูดจะดีพูดจะดี
ขอบคุณครับ
คุณล่ะทัด
จริงๆผมเคยมีความฝันอยากเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแต่ว่าเป็นความฝันที่ผมไม่กล้าบอกใครเลยผมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ครับผมแล้ว
เออ เออ
ณเวลาตอนนั้นสังคมค่อนข้าง ปิดกั้นมากๆแล้วเราก็พับความฝันนั้นไปเลยแล้วเราก็
อืม
ลองทำตามในสิ่งที่คนอื่นพูดดูว่าแบบเฮ้ยลองเป็นวิศวะดูไหมลองแบบตั้งใจเรียนดูไหมเข้ามหาลัยดีไหมแล้วเราก็ทำมาประมาณห้าหกปีครับผมจนถึงขั้นเวลาที่เราต้องสมัครมหาลัยอะไรเงี้ย แล้วพอ เวลาสมัครมหาลัยเราต้องเขียนว่าเราทำอะไรเราชอบทำอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วพอเราเขียนไปเรื่อยๆว่าเราชอบเรียนเราชอบอ่านหนังสือผมค่อยๆดูแล้วแบบอุ๊ยมันไม่ใช่ผมเลยสักนิดไม่มีอะไรเป็นผมเลยสักนิดแล้วผมก็เลย
อ๋อ
ลองเปิดใจแล้วก็ทำทุกอย่างที่อยากลองทำณเวลานั้นก็ได้มีโอกาสมาเต้นได้ร้องเพลงแล้วเรารู้สึกว่า สิ่งนี้เราทำแล้วเรามันแบบ มันเต็มใจครับมันรู้สึก fulfill มากๆแล้วก็อยากทำเรื่อยๆเลยตัดสินใจทำต่อมาเรื่อยๆถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้ย ดีมาก คนไหนที่แท้รู้สึกฉันภูมิใจในคนคนนี้จริงๆเอาคนหนึ่งใคร
พี่จูครับผม
โอ้โหจูเนียร์ได้เป็นหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ
เป็น เป็นคนแรกที่ผมเจอเลยครับในวันที่ผมต้องออดิชั่นอะไรอย่างนี้
อืม เออเออ
แล้วเหมือน วันนั้นผมมีออดิชั่นแล้วเห็นพี่จูขึ้นไปซ้อมอะไรอย่างนี้แค่เห็นสายตาพี่เขาคือเขาดูตั้งใจมากๆแล้วดู
อืม
ดู ดูซ้อมแล้วมีความสุขอะครับแล้วตอนนั้นแล้ว
เออ มีว่ะมีอ้อนอ่ะ
ผมภูมิใจในพี่จูเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เพราะว่า เอาตรงคำว่าผู้นำมันไม่ได้ทำให้เราสูงกว่าใครเราไม่ได้ทำให้เรามี มีอะไรมากกว่าใครแต่มันคือเรารับภาระมากขึ้นครับผม
เออ
ซึ่งผมรู้สึกว่าพี่จูเขาก็เป็นเด็กอายุวัยเท่าๆกันกับเรา เขาก็เขาก็มีความคิดเหมือนเราเขาก็ อะไรมากกว่าเราแต่เขาฮึบมากกว่าเราตรงที่เขาต้อง แบกรับภาระหลายๆอย่างแล้วเขาก็
โอ้โห
เขาก็แข็งแรงเพื่อน้องๆได้ครับผม
เออวิน
เอ่อให้แทนแล้วกันครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ด้วยความที่เราอายุเท่ากันครับอาต่อยแล้วก็
เออ
ผม เราเริ่มจาก อ่า skill เท่าๆกันก็คือพูดง่ายๆก็คือศูนย์อะไรเงี้ยครับใช่แล้วผมเห็นการพัฒนาของแทดแบบ
ศูนย์
ที่มันค่อนข้างก้าวกระโดดแล้วก็เราเห็นว่าเขาแอบไปซ้อมคนเดียวเพื่อที่เขาอยากจะพัฒนาโดยที่แบบ
อ๋อ
เราแอบแค่แอบมองแล้วเราก็เห็นเขาซ้อมอยู่ตลอดซ้อมซ้อมซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นมาก็วอร์มเสียงอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็แอบเห็นอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเห็น passion ตรงนั้นของแทดครับ
ดีมากลูกรู้เอาสิ่งดีๆมาแล้วมาใส่ตัวแล้วรู้จักภูมิใจในคนอื่น ไนซ์ครับ
ผมให้น้องมิออนครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ่อไม่ใช่เพราะว่าเรื่องแบบความฝันหรือว่าเรื่องอะไรเรื่องการซ้อมไม่ใช่แต่ว่าผมจะเป็นคนที่ค่อนข้าง strict กับมิออนมากที่สุดอะไรเงี้ยเราเราจะเป็น
เขาว่าเราดุมาก
นิดนึง
ไม่นิดนึงท่านผู้ชมครับในการซ้อมในอะไรทั้งหมดเนี่ยไนซ์นี่คือเขาเรียกว่าเป็นตัวนั่นเลยนะฮะเป็นตัวจี้คนอื่นเลยนะเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เห็นอย่างนี้อย่างนี้นั่งเนี่ยแต่ตัวเนี้ยเขาว่าตัวดุเลยเออทำไมทำไมทำไมถึงมีอ้อน
คือ เราถ้าถ้าพูดจริงๆคือเราเห็นน้องแล้วเราเห็นตัวเอง
อ๋อเหรอ
สมัยก่อนใช่
อ๋อ
คือเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบ ที่น่ารักหรอกเราเราแบบมีไปผิดทางบ้างหรือว่าทำไม่ถูกบ้าง
อืม
เราเราเห็นน้องบางอย่างที่คล้ายๆเรา
อืม
แล้วเราก็ สอนน้องมาอาจจะดุน้องมาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งตั้งแต่มิออนสมัยเมื่อแต่ก่อนเมื่อนานอะจนถึงทุกวันนี้มิออนเปลี่ยนไปเยอะมากๆแบบเยอะแบบคนละคนเลยอะไรเงี้ยซึ่ง มิออนน่ารักมาก จนถึงทุกวันนี้ครับใช่ผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเราภูมิใจกับน้องมากๆใช่
ภูมิใจในตัวเขา พูดดีมากภูมิล่ะ
เป็นจูเนียร์ครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเอาจริงๆภูมิกับจูเนียร์รู้จักกันมานานสุด
ครับ
ผมผมรู้จักจูเนียร์คนแรกเนี่ยหลายหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักตอนที่มาเริ่มทำตรงนี้แหละ
อืม
แล้ว เออมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเหมือนช่วงที่แบบอาจจะต้องแยกย้ายเนาะแล้วเออจูเนียร์ก็บอกว่าเฮ้ยภูมิแบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะมาทำด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่า ตอนนั้นเราเจอเพื่อนคนอื่นอะแค่ไม่นานแต่เราอยู่กับจูเนียร์มานานแล้วแล้วเรารู้สึกว่า จูเนียร์ยังแบบยังอยากให้เราอยู่ด้วยเราก็บอกโอเคจูเนียร์จะไปด้วยกันไหมล่ะถ้าไปด้วยกันก็ถ้าจูเนียร์สู้ก็จะสู้อะไรเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็คือ ตั้งแต่วันนั้นมันทำให้มีวันเนี้ยครับ
เออ
ใช่
แต่จริงถ้าใครรู้เบื้องหลังนะเอาไปสร้างหนังสร้างละครได้เลยของวงนี้โอ้โหท่านผู้ชมไอตอนล้มลุกคลุกคลานล้มจริงๆนะฮะไอตอนหาทางไม่ออกไม่เจอจริงๆนะฮะเขาบอกอุโมงค์มีแสงไม่มีเลยนะฮะมีไม่มีไม่มีนะฮะเจาะแล้วเจาะอีกนะฮะกว่าจะหารูแสงอ่ะ แล้วเขาทำกันได้แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า โอเคตอนเป็นวงแล้วมันฟังง่าย
ครับ
ถูกไหมถูกแต่ไอตอนยังไม่เป็นวงเลยยังไม่มีอะไรแล้วยังซ้อมกันตลอด
ใช่ครับ ครับ
อันนั้นเหมือนคนบ้ามากๆเลยนะกี่เดือนอ่ะ นานมากเลยนะ
นานมากเลยฮะใช่
ครับนั่น
จะเป็นปีด้วยซ้ำที่ยังต้องนัดซ้อมกันทุกอาทิตย์ยังต้องทำโน่นทำนี่กันอยู่นี่แหละความพยายามพาพวกคุณมาตรงนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงผมรู้สึกจริงผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ขอบคุณครับ
จริงๆผมรู้สึกจริงๆเพราะผมเห็นไงเจ็ดอะเจ็ดภูมิใจใคร
น่าจะเป็นไนท์ครับ
อ๋อ
คือคือผมรู้สึกว่า
นี่ไม่รู้ก่อนเลยยิ้มโอ้โห อีตาไนยิ้มโอ้โหทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าคือเขาอะเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วแต่แต่คือปมด้อยอย่างหนึ่งของเขาคือการร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาจะชอบมาปรึกษาผมบ่อยตั้งตั้งตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็น
อืม อืม เออเออ
ATLAS หรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบส่งเพลงนี้มาแบบพี่ช่วยฟังหน่อยอันนี้เพี้ยนไหมหรือว่าอันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมขึ้นถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม เออ เออ
แล้วก็คือผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ผมก็จะพอฟังออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะเขาเป็นคนที่ร้องค่อนข้างเพี้ยนครับคือเขาแบบ
อืม
เพี้ยนเพี้ยนค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่เคยหยุดที่จะส่งคลิปหาผม
เออ เออ
เขาฝึกอยู่บนรถก็คือร้องเพลงเปิดคาราโอเกะร้อง
เออ
แล้วเขาร้องมาเรื่อยๆเลยครับต่อให้เพี้ยนผมบอกว่าเพี้ยนเขาก็จะไปแก้แล้วก็ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆมาตลอดจนมาเป็น ATLAS จนถึงทุกวันนี้จนถึงทุกวันนี้ครับเขาร้องเพลงอ่ะผมแทบไม่เห็นเขาเพี้ยนเลย ซึ่งผมแบบเอ้ยผมภูมิใจในในจุดนี้มาก
โอ้โห
ก็ประมาณนั้นแหละ
พวกคุณรู้หรือเปล่าว่าพวกคุณน่าภูมิใจจริงๆอ่ะ
ผมครับ
ผมรู้แล้วทำไม ATLAS เป็น ATLAS ทำไมถึงมันอยู่มาอย่างนี้ได้เพราะพวกคุณมองกันอย่างนี้เห็นกันอย่างนี้อ่ะ
ใช่ครับ
จูเนียร์ล่ะ
เออผมภูมิใจใน ATLAS ครับในทุกคนเลย
เออ
คือเราเราเป็นเหมือนเด็ก
โอ้อีตานี่เหมาะกับเป็นหัวหน้าวงจริงเลยนะฮะอีตานี่นะฮะพูดจาคนสุดท้ายแล้วกินแบบนี้นะฮะตีกินนะฮะคุณจูเนียร์ ทำไมอ่ะทำไมถึงภูมิใจ
เออ เราเป็นเหมือนเด็กเอาแต่ใจครับ
อืมอืม
ที่อยากได้อะไรต้องได้
อืม
คือเราทำสิ่งนี้สิ่งการเป็นบอยแบนด์ที่ทุกคนบอกว่ามันไม่มีทางทำได้หรอกเป็นได้เป็นเป็นแค่เด็กกลุ่มหนึ่งจะทำได้ไงอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วเราก็ทำจนเรามาถึงวันนี้เราเราได้เดบิวต์เราได้มีคนรู้จักมากขึ้นคนฟังเพลงเรามากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยภูมิใจกับ ATLAS มากๆภูมิใจทั้งตัวผมเองแล้วก็ภูมิใจทั้งน้องๆมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สู้มาด้วยกันนะ
สุดยอดจริงๆถ้า